น้ำตัวหน่อยครับ
นะครับผมชื่อเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลครับ
ขาวันนี้ชกพิกัด
สี่สี่
อ่า ก็มาครั้งแรกเป็นไงช่าง
ทางผ่านนะครับ
ผ่านสบายเลยนะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
สองโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
แสงมรกตครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
มีวัชรพล
อืม
แล้วก็
มีใครมี
ไม้สอพุนตะวันครับ
เออ ก็มีพี่มีเพื่อนๆช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับก่อนหน้านี้
ประมาณเดือนครับ
เดือนหนึ่งได้นะ วันนี้เราต้องเจอกับ
อ่าโรบคอป
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูนะครับ มีลูกบู๊ครับ
เอ้ยวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็กลางมายืนแรกเลยครับ
ก็คือแรกเลย เพราะว่าเราน็อกมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สี่ครับ
สี่ไฟต์ที่ที่นี่กี่ไฟต์
ที่นี่สี่ครับ
รวดเลย ยกไหนบ้าง
ยกหนึ่งยกสองยกสาม
โอ้โหเราเราเคยเหยียบยกสี่มั้งยังเนี่ย
ยังครับ
ยังเลย แล้ววันนี้มีโอกาสไม่ครบยกสูงไหม
ต้องรอดูนะครับ
เออเพราะว่าเขาก็ทรงบวกเหมือนกันเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราน็อกใครมานะ
ล่าสุดนอกอาฉลามเพชรครับ
น็อกยังไง
เตะขาเอ้ยแทงเข้าครับ
โอ้ โอ้โห แล้ววันนี้มีครบเครื่องไหมเนี่ย
วันนี้ครับ
พร้อมบวกเลยเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
พร้อมครับ อายุสิบหกปีครับ
คนจังหวัด
เพชรบุรีครับ
ไปปล่อยกิโลครับ
วัยสี่สิบหกครับ
พื้นเพเราเป็นมวยลาย
มวยเดินครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
สิบสี่ไฟครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่ๆน้องๆช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
ครับผม
เล็กสนุกแสงมรกตครับ
ครับ ขอบคุณครับตัวไหนครับ
ครับ โรบคอป ส.สุวรรณรันต์ครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
อืม
สี่สี่ครึ่ง
รอ ใช่ครับ
อ่า เมื่อกี้ช่างเป็นไง
ผ่าน
ผ่านเลย
ครับ
ก็มาสบายๆเลย คุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
ได้อยู่ โลโลสาม
อ่า ก็ถือว่าไม่ได้บีบเยอะนะ
ใช่
วันนี้ชกกลางวันเจอกับ
อะไรเล็กรูปครับ
เหล็กขึ้นรูปนะ เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มน้องเขามาไหม
ดุล
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
อ๋อชูได้ครับไม่น่ากลัวครับ
เออ ก็คือทรงคล้ายกัน
ใช่ครับ
พร้อมแลกเลย
ความแรก
เราชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
เพิ่งผมเพิ่งกลับมาต่อย
ที่เพิ่งเพิ่งกลับมาได้กี่ไฟต์
กลับมาสอง
กลับมาสองไฟต์ชนะ
ชนะหนึ่ง
ชนะหนึ่งเออ
แพ้หนึ่ง
แล้วล่าสุดชกที่นี่ไว้เป็นไงครับ
ใช่ครับ ชนะครับ
ชนะใครมานะ
อันพยอันพยัคฆ์
พยัคฆ์เมืองชนมานะวันนั้นชนะยังไง
ชน ก็ซ้ายหมัดซ้าย
เออตามตามส่งเราซ้ายอัดเลยแล้ววันนี้เดินยกไหนดี
เออ ครับ ก็สองยกสามอะไรครับ
เอ่อยกสองยกสามก็เปิดเกมเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมอ้าวเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหก
อ่าเท่าไหร่นะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนะ เราคนจังหวัด
เวียงจันทน์ครับประเทศลาวครับ
เอาเราคนคนที่ลาวนะโอเค
ครับ
เราไปปล่อยกิโล
ไปปล่อยก็สี่หกสี่เจ็ด
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
มวยบู๊
มวยบูนะถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
เราชกมวยรวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
น่าจะไม่ถึงยี่สิบ
อ่าฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับ ฝากพี่น้องเชียร์ด้วยครับ
อืมเออเราซ้อมที่ไหนอะ
ขอบคุณครับ ซ้อมที่ส.สุวรรณรันต์ครับ
ตอนนี้ควบมือซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มีน้องๆค่ายๆแล้วก็มีหลายๆคน
ครับผมก็ตอนนี้กลับมาซ้อมอยู่ที่นี่หลายคนแล้วเนาะผู้บังผู้ซ้อมก็เยอะ
ใช่ครับ ครับ
หายห่วงเลย โอเคครับ
ห่วงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ